สุนารีราชสีมาบุกไหว้ท้าวเวสสุวรรณชาวเน็ตไม่พลาด แห่ถามเลข นารีไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมขอพรให้สมความปรารถนาด้าน ชาวเน็ตไม่พลาดถามเลข ใกล้เข้ามาถึงอีกแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 30 ธันวาคม หรือหวย 30 ธันวาคม 64 ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปี 64 ทั้งนี้ นักเสี่ยงโชคหลายท่าน ตามหาแหล่งเลขเด็ดจากทั่วทิศทั่วไทย เสี่ยงโชคในครั้งนี้ไม่ว่าจะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดหรือสถานที่แปลกๆที่โด่งดัง หรือถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว นักเสี่ยงโชคเฝ้าถามตามหาเพื่อขอกราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภให้ดวงดีถูกหวย รวยเบอร์ และยิ่งใกล้วันตามแหล่งสถานที่เหล่านี้ก็มีคนเข้ามาไหว้เป็นจำนวนมากเป็นพิเศษ ล่าสุด นักร้องสุนารีราชสีมาหนึ่งในผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขไปเดินทางไปที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทางสุนารียังได้โพสต์ภาพลงไอจีเผยให้เห็นภาพตนเองกำลังจุดธูปเทียนไหว้ท้าวเวสสุวรรณตามความเชื่อ คือธูป9ดอกเทียน1เล่ม พร้อมดอกกุหลาบ 9 ดอก 1 ช่อ และเธอก็เขียนแคปชั่นบอกว่าพรที่ลูกขอองค์พ่อไว้ ขอให้เป็นจริง สาธุ ต่อมาสุนารีได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นอีกครั้ง เป็นภาพที่เธอกำลังนั่งพนมมือ ไหว้สวดคาถาอธิษฐานในบริเวณศาลาณวัดดังกล่าว พร้อมเขียนข้อความบอกว่านมัสการหลวงพ่อเนื่องจาก วัดจุฬามณี สิ่งที่ลูกได้อธิษฐานขอบังเกิดกับลูกและครอบครัวด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ด้านชาวเน็ตที่เข้ามา ต่างเห็นพากันขอเลขกันยกใหญ่เพื่อจะได้รับโชคส่งท้ายปี 64 ไปด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ